สวัสสวัสดีครับ ตอนนี้ดานีวี vcd คาราโอเกะลูกทุ่งฮิสาหมื่นชุดที่หนึ่งสองพันห้าร้อยห้าสิบ ชื่อเพลงสิบสี่เพลงเรื่องสามหมื่นจับเทสุดยอดเพลงนักร้องลูกทุ่งจากอาสยาม มีโลโก้มุทเทเธอสากิธานิชุกนี้ชุกแรกจะถึงธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดฮิตดาวน์โหลดหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามสี่ห้าฮิตดาวน์โหลดในฮิต ฮิตคาราโอเกะนิโลโก้คาราโอเกะไทยกิจซึ่งพอใช้เดือนตุลาคมหรือธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ นะครับ มีโลโก้ อาร์ เอส Music อาสยามโลโก้นี้เดือนพฤษไม่ใช่ครับ มี รายมีรายชื่อก็หมดเลยทั้ง บิเตอร์โรนิฟายปงลาสะออนแทนาการหนูวิเตอร์ตาแต่ หญิงทิติการ และ และกุ้งสุกริล่าครับมีโลโก้คาราโอเกะไทยกิจซึ่งก็ใช้เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบจนถึงธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีโลโก้ อาร์ เอส Music โลโก้นี้ใช้ตั้งแต่เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบจนถึงพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ นะครับ มีรายชื่อเพลงทั้งหมดรายชื่อเพลงมีรายนัน ให้ยุชงนะครับ หลุดนะครับหนึ่งเรียกก็หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับซึ่งเยอะมากอายุนังนะครับ มีราคาปก มีส่วนปกก็คือพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบลูกทุ่งฮิตสามหมื่นสองพันห้าร้อยสิบชุดที่หนึ่ง อาร์ เอส และ อาร์ เอส สามสี่สอง มีหนึ่งเพลงและชื่อเพลงทั้งหมดสิบสี่เพลงนะครับ หนึ่งก็คืออาวาคือลงวิเตอร์เพลงที่สิบสองเพลงที่สองโทมานโทนัน รอนานางโทนาใจตาแต่เพลงที่สามคนดีของเธอกุ้งสุยหน้าบุเคบานเพลงที่สี่เรื่องเรื่องทางเล่าเรื่องแฟนหญิงที่การเพลงที่ห้าไม่มีเปลี่ยนแปลงเรื่องฟ้าโดยไอชายดิสเตอร์ไอชายดิสเตอร์โพลีไฟ เพลงที่หกเพลงที่ห้าไม่มีเปลี่ยนแปลงดิสเตอร์โพลีไฟเพลงที่หกยอง ทัศนาการเพลงที่เจ็ด เปียง บอยแบนด์ปงรัสออนเพลงที่แปดแมล่าลาแฟนหนุ่มมิเตอร์เพลงที่เก้าอย่าเอาฉันไปเปลี่ยนคนอื่นหญิงที่ติการเพลงที่สิบแดดได้ที่รัดนางนางมีมุกเพลงที่สิบเอ็ดเปิดไอ้ใช่ครับ เพลงที่สิบจอก ไปนะเพลงที่สิบกอกดีในรักแท้ไปครับ เพลงที่สิบเพลงที่สิบแทนที่ใน ที่รัก ที่หนังมีมุกปงราสะออนเพลงที่สิบเอ็ดเปิดใจสาแต่ตาแต่เพลงที่สิบสองเดเลเตไลตุ้งสุยหน้าวงเควันเพลงที่สิบสามเดลาลาเฮดิซ่าดิสเตอร์โคลิไฟเพลงที่สิบสี่เออเจ้าชายชนะการโหลดที่เป็นซึ่งเราที่เป็นตัวจานสองสองสามวิธีดาวน์โหลดนะครับ นะครับมีทั้งสองหนึ่งศูนย์สองหนึ่งหนึ่งหกสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหกศูนย์หกหก หนึ่งห้าสองศูนย์สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สี่ห้าและหนึ่งหนึ่งเจ็ด แล้วก็เรสอาร์เซสอาร์ซีอาร์ดอทคอมวิจัยเธอจากกิจสิ่งที่บริษัทกิจที่สื่อไทยทีวีซีด้านนี้นะครับ ดอกราชูหน้าที่อยู่ด้านนี้ ดีซีใครดีซีคาเกตและไทยและกิจมีเจ็ดเอดีซีที่เสียดีซีอะไรครูที่ได้เพจานุรัตตัวอนุอัตมาเราคนที่สี่สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดประเทศสินค้าดีโอซีดีวันที่เทดิพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเมื่อช่วงเกิดสิบหกปีนักสิบหกปีนะครับ ออกคณิตและจักรนายออกหนังสือสากลไทยสากชนให้เจ้าบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเล่มที่สามสิบสองหลังเปิดพระเรียงหลังลอยตักคุณส่งหลวงหลังลอย หลังลอยกระทงวันทสุขสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวราชินียี่สิบห้าพฤศจิกายนห้าศูนย์เรียนได้จากการเบสนะคะเตะติ้นนะครับ นะครับปีตะปุงนะครับปรับปรุงรายการต่ออันนี้เป็นรายการสาระเด็กรุ่นใจ สามถึงห้าปีรายการสาระเด็กผู้ชมอายุตั้งแต่หกถึงสิบสองปีรายการเป็นรายการต่อนี้เป็นรายการที่ผู้ใหญ่คำแนะนำกับผู้ชม ที่อายุเปลี่ยนรายการต่อไปนี้เป็นรายการที่หลอกกับการทุกนางกับผู้ชมอายุสิบสามปีรายการต่อไปนี้เป็นรายการรายการผู้ใหญ่การแนะนำผู้ชมอายุสิบแปดปีรายการที่หลอกกับการตั้งผู้ชมอายุตั้งแต่สิบแปดปีรายการทั่วไปรายการรายการรายการที่หลอกกับผู้ชมทั่วไปรายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถชมได้ทุกวัยรายการ สอชินนะครับก็คือ รายการตักเด็กและเยาวชน ฝั่งอายุเด็กเยาวชน หลังการท้ายการแข่งขันซีเกนครราชสีมา ปรับปรับปรุงสถานีโทรทัศน์เดินนาทีวีนะครับ เดลต้าเอ็นคอร์ดเดเน็ตนี่จะเป็นเจ้าของที่สิทธิ์อะไรสัตว์ อาร์ เอส จำกัดมาชงความยาวห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่นาทีที่จะเป็นหมายยากทย สี่หกหกสามห้าศูนย์เลขที่สามมือห้าศูนย์ชุดที่หนึ่งคาราเกะบริษัท อาร์ เอส จำกัดมาชงและชื่อนอสังเนา ไปดูแผนเหมือนกับ ดี วี ดี ดี ซี รีโอนะครับ อีซีแห่งรัฐซึ่งซึ่งสภาแห่งหรือว่า มาอยู่นะครับแล้วก็รวมเพลงที่สามมือนะครับ อันนี้ตกหน้าตกในเมียชื่อเพลงคานองเคยนอนเล่นเรียง แล้วก็ TATE ของ ที บี ซี หรือดวงโท นะครับ ซึ่งดาวน์โหลดอินโทนนะครับ วิธีดาวน์โหลด ซึ่งดาวน์โหลดที่เป็นตัวตันสองสองสามเป็นหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์แปดห้า นะครับสิบสี่เพลงซองสวัสดีคลิปนี้ สวัสดีครับ